สวัสดีครับ FC ครับวันนี้ BK on Tour พามาดู บ้านบุรีขดำนาครับ ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีดำนาเลยผมมาเจอผมเลยมาถ่ายคลิปไปดูครับโอเคครับพี่น้องครับมาดูกันเลยครับพี่น้องครับ ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีดำนาเลยครับ ที่บ้านบุรีบ้านตะมุงครับ เขายังดำนากันอยู่ครับ ดูกันเลยครับพี่น้อง ยังดำนากันอยู่ครับพี่น้องหาไม่ค่อยมีแล้วครับทุกวันนี้ วันนี้ก็เพราะเขาพูดภาษาคุยนะครับพี่น้อง ภาษาซวยครับวันนี้เขาพูดภาษาซวยกันครับ เอาเดี๋ยวไปดูเขาถอนกล้ากันครับพี่น้อง อันนี้ ถอนกล้ากันครับพี่น้อง ครับ มาเจอพอดีก็เลยมาดูครับมันไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ตัวนี้หาดูยากเลยครับดำนาถอนกล้าครับ มีแต่ข้าวหวานเอาครับส่วนมากครับ อันนี้ถอนกล้านะครับพี่น้อง <laughs> ไป สมุทรปราการครับ ผมมาเจอผมก็เลย ข้ามาถ่ายคลิป <laughs> ถ่ายคลิปไปลง YouTube ครับ อันนี้ถอน รับจ้างหรือว่าเขาจังไดครับ
รับจ้างรายวันจ้ะ
ถ่ายไปลง YouTube นี่ครับ
ใครจะใครยังยูทูบเขาก็เอาอันนั้นน่ะเนาะ
แล้ว
ทั่วประเทศเขาได้ดูกัน
ถ้าใครติดตามไม่เห็นเลยครับ <laughs> ดูชาวบ้านถอนกล้ากันครับพี่น้อง ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีแล้ว ในบ้านบุรีบ้านตะมุงนี่ครับตำบลกระโพงอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ มาดูชาวบ้านเขาถอนกล้ากันครับพี่น้อง มาเจอเลยมาถ่ายคลิปไว้ครับ ไม่ค่อยมีครับพี่น้องทุกวันนี้ส่วนมากเขาจะหว่านเอาครับ อันนี้ยังอนุรักษ์แบบ ชาวบ้านดั้งเดิมอยู่นะครับ พี่น้อง นี่ครับมัดกล้าครับพี่น้อง หลังจากถอนนี้ก็เอาไปดำพี่น้อง วันนี้ไม่ค่อยมี ไปดู ชาวบ้านก็ถอนกล้ากันครับพี่น้อง นี่ครับมัดกล้า ถอนง่ายป่ะครับ <laughs> คันผมบ่ได้ใส่ชุดนี้ว่าผมก็จะซอยโลกอยู่ที่นี่
ถอนลงแน่ว่างมา คนไปดูบ่าวก่อน ว่ามันดำไหม อยู่ใจนี่
อยู่บ้านน้อยดำครับบ้านน้อยดำตำบลกระโพนี่แหละครับ
แล้วมาเห็นยังนี่มาถ่ายรูปจริงๆเลยบ่
มาถ่ายเลยครับมาถ่ายรูปจริงๆมาถ่ายคลิปนี่ครับ
มาถ่ายยายทำไม นี่ ยายขึ้นมาแล้วนี่
<laughs> ผมมาเจอผมเลยมาถ่าย
โอ้
ไว้มันไม่ค่อยมีครับ
เอาก็ไม่นั่นนี่เอาออกไปเลยตอนถอดทัดเลย
ถูกต้องครับมันไม่ค่อยมีมันส่วนมากมันจะมีนาเป็นนาหวานไง
โอ้นาหวานนี่เนี่ยก็บอมดำปีนี้เองลองทำดำ
ก็
ปีละกวาน ก็มีน้ำนี่นะน้ำ
สงสัยดำ
ก็เจาะแล้วก็มีน้ำแล้วก็ฉาบนี่
ครับ
โอ้ย ถ่ายกี่แน่
<laughs>
ออกโทรทัศน์แน่
มันออกโทรทัศน์ไม่ได้มันออกเฉพาะช่อง YouTube ครับยาย ออกเฉพาะช่อง YouTube นี่
โอ้
ถ้าใครติดตามมันก็ถ้าใครติดตามก็ได้ดูครับ
ได้ดูหน่อย
อือฮึ
โอ้ ว่าถ่ายไปออกทางโทรทัศน์
ไม่มันออกเฉพาะช่อง YouTube กับ Facebook
โอ้ต้องเดินนั่งโทรทัศน์นั่งยังนั่งเฟซต่อ
ครับ
นั่งเฟซไป
Facebook กับ
ได้มีเฟซเนาะต้องได้เนาะ
ถูกต้องช่อง YouTube
เอ้ย คุยวันไหนก็ดีแล้วเนาะ
ครับผมสู้ๆครับยาย
จ้าคุยได้ดีแล้วค่ะ
สู้ๆ ไรนาสวนผสมหมด ครับผมก็ ผมมาเจอผมก็เลยอันนี้ดูครับ มันไม่ค่อยมีแล้วทุกวันนี้ แบบอนุรักษ์ดั้งเดิมไหมเนาะ
เนี่ยพวกนี้มันมี
เป็นพูดแล้ว
เป็นบางคำครับผมบ้านน้อยดำส่วนมากบ่เล่าครับ
เล่าน้อยดำเนาะ
ครับผม น้อยดำพูดภาษาลาวครับ
ไอ้บนคุยบางบวน
บ้า
น้องดำบนคุยบางบวน
แมนครับ บ้าน บ้านโคกกุ้งยังเราสวยครับ
คุยน้ำลาวน้ำกับแม่น้ำมด
หินเหล็กไฟแมนครับหินเหล็กไฟน้อยดำจังเราลาว
เนาะก่อนเจ้ามองดังว่าไทยทุกวันเลย เนาะ คุยเท่ๆดังเป็นเนี่ยว่าไทย หัดก่อนว่าไทยง่าย ไอ้ง่ายเด้ โอ้ยจอยบักจอยบักใบตรงไรแค่น้องจอย
<laughs> บ่ค่อยมีแล้วครับซุมือหายากแถวบ้านเฮาเนาะ ครับผม
มีแต่หวานเอาเนาะ
มีแต่วานส่วนหลายเขาวานเอาครับ <laughs>
พอเพียงเนาะเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจพอเพียง แม่นครับ อันนี้ รับจ้างวันเท่าไหร่ครับ
300
300โอ้ยดีแล้วอยู่บ้านเฮาสบายเลย อันนี้ผมขี่รถมาผ่านผมจะไปสมุทรปราการนี่ ผมจะไปสมุทรปราการที่นี่ผมมาเห็นผมก็เลยถ่ายคลิปไว้ดีกว่า ไปสมุทรปราการครับ
ไปนายเสร็จแล้วขอเบิ่งได้แน่ได้บ่
ฮะ ได้ ช่วย
ขอเบิ่งในเด้อ
ครับ
ไป จะไปก็ไป
อันนี้เป็นไร่นาสวนผสมครับพี่น้อง มีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผัก
มอไว้มึงเอา อุบต่อมอไก่
Bk.OnTour พามาดูชาวบ้านดำนาครับพี่น้อง
แถวบ้านแถว แน่ แถวบ้านเคยดำโมเคยดำนาบ่
บ้านบุรีบ้านตะมง แต่ก่อนดำครับเดี๋ยวนี้เขาหว่านหมดครับ
เดี๋ยวนี้วันหมด
แม่น มาดูวิถีชาวบ้านครับพี่น้อง ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีแล้วครับ การดำนาครับพี่น้องมีส่วนมากเขาจะหว่านเอาครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับพี่น้อง รอชมคลิปต่อไปว่าจะมีอะไรลงให้ดูครับพี่น้องขอบคุณครับ